สวัสดีครับ สวัสดีครับพีท
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับของเข้น้อยฟาร์ม ชาแนล นะครับ <laughs> ก็ เป็นวิธีการทำเคล็ดลับการทำผักสลัด Ep.3 นะพีทวันนี้
ใช่ครับ
ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพาการดูแลผักสลัดต่อเนื่องนะครับ จาก EP ที่ 2 เนาะ EP ที่ 2 วันนั้นเราคุยกันสิ้นสุดที่ butterhead แล้วก็การ หยอดปุ๋ยด้วยน้ำหมักเนาะพีทเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เราก็บอกเพื่อนๆไปแล้วนะว่ามีการดูแลแบบนั้นด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ ก่อนหน้าน้ำหมักก็จะเป็นการใส่ปุ๋ยพืชสดที่เราหมักไว้เนาะแต่นั้นเราไม่มีคลิปเนาะพีทเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับไม่มี
วันนั้นเราทำไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ให้รู้ไว้ว่าเรามีปุ๋ยทางดินแบบนั้นด้วยนะครับ แล้วก็แบบน้ำหมักที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ส่วนวันนี้พีทเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไป ฉีดฮอร์โมนใช่ไหม
ใช่ครับ
ฉีดฮอร์โมนแล้วว่าเราใช้ฮอร์โมนอะไร แล้วก็ฉีดเพื่ออะไร แล้วก็ในช่วงฤดูฝนเนี่ย ความถี่บ่อยในการฉีดนั้นน่ะ ฉีดบ่อยมากน้อยแค่ไหนเนาะที่ทำให้ผักรอด
ใช่ครับ ครับ
ก็คือตอนนี้เวลา 4 โมงเย็นเพื่อนๆแดดอาจจะย้อนทางโน้นหน่อยโน่นแปลงสลัดอยู่ทางโน้นนะครับ แต่วันนี้เราพากันมาเปิดรายการตรงนี้ให้เห็นน้องพีชแซะอยู่อย่างเงี้ยนะเนี่ยคือวิธีการทำแปลงเพราะว่ามีหลายๆท่านถามมาว่าอุ้ยไม่รู้ว่าอยู่คลิปไหนอ่ะที่ขุดอ่ะ <laughs> ที่ใช้เสียมเฉาะไม่รู้อยู่คลิปไหนอย่างเงี้ยอยู่ก่อนหน้านี้ประมาณ3คลิปเพื่อนๆย้อนไปดูนะครับผมก็จำชื่อคลิปนั้นไม่ได้ขออภัยทีแล้วก็น้องพีทที่สับอย่างนั้นนะอ่ะบอกเพื่อนๆหน่อยก็คือเราไม่สามารถที่จะใช้จอบได้นะพีท
ใช่ครับ
เพราะว่าด้านล่างน้องพีทลองจิ้มลึกๆให้เพื่อนๆดูซิว่าอ๋อดูนะเพื่อนๆนะเนี่ย
นี่ครับ
มันจะเปียกอยู่เพื่อนๆเนี่ยมันเปียกแล้วมันเหนียวด้วยอย่างเงี้ยฮะเนี่ย
เปียกมาก
เราปลูกอะไรไปแล้วก็น้ำไม่ระบายนะครับถ้าเราทำหลุมลึกๆอย่างเงี้ยน้ำก็ขังอยู่ข้างล่างเนาะ
ใช่ครับ ขังอยู่ตรงนี้เลย
แล้วก็มันไม่ยอมลงไหลล่องไปทางโน้นอ่ะเพื่อนๆนึกออกไหมเพราะฉะนั้นน่ะรากพืชอย่างผักสลัดหรือว่าเป็นพืชผักสวนครัวไม่ว่าจะเป็นคะน้าหรือว่าอีลุยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
บรอกโคลีด้วยเนาะพีท
ใช่
ก็เอาแค่นี้พอในช่วงฤดูฝนเนาะ
ครับ
แล้วก็คุมฟางให้หนาแบบที่เราบอกไว้ใน EP ที่ 1 EP ที่ 2 นะพีทแล้วก็
ใช่ครับ
ถามว่าช้าไหมพีทไม่ช้านะ
ไม่ช้าครับ
ที่เห็นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย2แปลงเนี้ยก็ถ้าฝนไม่ตกนะก็ใช้ประมาณระยะเวลาประมาณวันหน่อยๆนะ
1 วันครับ
1 วันคุ้มนะ พูดถึงอะคุ้มนะเพื่อนนะ
คุ้มครับคุ้ม
เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ตากดินนิดนึงนะเพื่อนนะตากดินอย่างเงี้ยแล้วก็ฉีด
ใช่ครับ สองแปลงนั้นก็ตากมาแล้วไง
อ๋อโน้นตากไปแล้วฉีดไตรโคเดอร์มาหรือยัง
ย่าง
ฉีดไตรโคเดอร์มาหน่อยนะครับเพื่อนๆไตรโคเดอร์มาเนี่ยเขาช่วยในเรื่องของการ ฆ่าเชื้อโรคนะครับเชื้อโรคหรือว่าโรคโคนเน่าหรืออะไรที่เกิดกับพืชในฤดูฝนเนี่ยมันจะดีมากนะครับเราก็จะฉีดไป1ครั้งนะครับเราก็หลังจากนั้นเราก็จะคุมฟางนะพี่นะ
ใช่ครับ
คุมฟางแล้วก็ปลูกเหมือนกับ มีคลิปปลูกที่ ปลูกสลัดก่อนหน้านี้นะเราก็ทำคลิปให้ดูเหมือนกันนะครับย้อนดูนะเพื่อนนะมันหลายคลิปมากเลยพีทเดี๋ยววันนี้พาเพื่อนไปผสมฮอร์โมนนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ฉีดเนาะ
ใช่ครับ
ทางโน้นเนาะ ป่ะเดี๋ยวน้องพีทพาเพื่อนๆไปกัน
ไป
นี่นะครับน้องพีทก็ผสมอยู่นะครับฮอร์โมนก็เดี๋ยวผมพูดรวมไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถามอีกทีถามน้องพีทอีกทีนึงว่าตัวไหนยังไงนะครับหลักๆของเราเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ฮอร์โมนจานด่วนเนาะเพื่อนๆเนาะ น้องพีทโชว์ขวดที่เป็นฮอร์โมนจานด่วนหน่อย
นี่ครับ
นี่จานนี้อะ วางไว้เลยน้องพีทนี่เพื่อนๆผมอยากให้เพื่อนๆทำนะสูตรเนี้ยไอตัวเนี้ยนะฮอร์โมนจานด่วนตัวเนี้ยนะเพราะว่ามันก็คือฮอร์โมนไข่นั่นแหละเพื่อนๆ เพื่อนๆ ผมยังไม่ได้ทำให้ดูเหมือนเดิมนะครับก็คือฮอร์โมนไข่ก็ไม่ต่างกันนะครับกับท่านอื่นนะครับใน YouTube ลอง search เข้าไปว่าฮอร์โมนไข่ทำอย่างไรนะครับเสร็จจากนั้นพอได้ฮอร์โมนไข่ออกมาปุ๊บเราก็ทำนมหมักนะครับทำนมหมัก ก็คือใช้นมนะครับใช้นมผมใช้นมประมาณขวดเนี้ยนะประมาณ2กิโลนะพีทเนาะ2ลิตรนะ
2 ลิตรครับ
2 ลิตรแล้วก็น้ำตาลทรายประมาณ3ขีดผมหมักไว้แล้วก็ใส่จุลินทรีย์หน่อกล้วยเข้าไปหมักทิ้งไว้14วันเราก็จะได้เป็นฮอร์โมนนมหมักนะครับตัวนี้จะได้กรดแลคติกนะครับออกมาทีนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะใช้ฮอร์โมนจานด่วนเอ้ยไม่ใช่เพื่อนๆขอโทษฮอร์โมนไข่นะฮอร์โมนไข่สัก2ส่วนนะครับฮอร์โมนไข่2ส่วนผสมกับเอาไอ้เจ้า <laughs> แบว ฮอร์โมนนมหมักนะครับ3ส่วนก็จะได้ออกมาเป็น5ส่วนคือพูดง่ายๆว่าฮอร์โมนไข่2แล้วก็นมหมัก3นั่นแหละเพื่อนๆอ่ะ <laughs> สมุนมากวนเอาเป็นว่าเอาให้ได้ฮอร์โมนจานด่วนนะครับอันนี้เราใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับคือพูดง่ายๆว่ามีทั้งนมมีทั้งไข่ <laughs> ฉีดเข้าไปในผักเราอุ้ยผักเราได้กินทั้งนมทั้งไข่แล้วแหละเพื่อนๆแล้วทีนี้เสร็จปั๊บเนี่ย ถามว่าเรา ให้สารอาหารอะไรเนาะพูดกันสักนิดนึง ตัวฮอร์โมนไข่เนี่ยที่จริงอ่ะสารอาหารในนั้นก็จะมีพวกฟอสเฟตนะครับได้เยอะมากแล้วก็กรดอะมิโนโปรตีนนะครับที่อยู่ในไข่เนาะอันนี้ผมอาจจะพูดไม่ได้ครอบคลุมต้องขออภัยด้วยนะครับส่วนนมตัวนี้โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วนะครับกรดอะมิโนที่อยู่ในนั้นอ่ะมีความจำเป็นต่อพืชเหมือนกันนะฮะแล้วก็เขาจะทำให้พืชเราต้นอวบใหญ่นะครับทั้งฮอร์โมนไข่แล้วก็ ฮอร์โมน นมหมักนะครับผสมเข้าไปได้เยอะ นอกจากนั้นเราก็จะมีจุลินทรีย์กากกาแฟนะครับน้องพีชก็ใส่ไปนะครับ ใส่เข้าไปร่วมด้วยในนั้นด้วยตัวนั้นจะให้ตัวไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนก็คือทำให้เขาเจริญเติบโต เร่งรากแล้วก็เร่งใบเร่งต้นด้วยนะครับตัวนั้นแล้วก็น้องพีชมีอะไรอีกจุลินทรีย์รกหมูใช่ไหม <laughs> เหมือนมีหลายตัวอย่างเงี้ยคือพูดมาน่ะเพื่อนๆมีน้ำหมักอะไรอ่ะก็ใส่ไปเถอะแต่ถามว่าใส่ปริมาณแค่ไหนประมาณ15ซีซีถึงไม่เกิน20ซีซีเนาะพีชเนาะถ้าสมมุติว่า พืชของเราเนี่ยอายุเขาเยอะๆหรือว่าต้นโตแข็งแรงแล้วเราก็อาจจะใส่20ซีซีได้แต่ช่วงนี้ผักสลัดของเราอ่ะก็ประมาณเกือบ30วันนะเกือบจะ30วันละเขาก็ยังเด็กอยู่อ่ะน้องพีชเขาใส่ประมาณ15ซีซีหลังจากนั้นก็ใครมีตัวไหนที่เสริมได้นะครับที่เป็นจุลินทรีย์ที่เราหมักเองนะครับหรือว่าพี่ป้าน้าอาให้มาอย่างเงี้ยเราก็ใส่ร่วมด้วยช่วยกันเข้าไปด้วยก็ได้นะครับในนี้ก็จะมีตัวไล่แมลงด้วยนะที่น้องพีชใส่ลงไปนะก็จะมีสูตรปรามโรคนะครับเราทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆดูแล้วนะสูตรปรามโรคแล้วก็ตัวสูตรยาแรงนะครับใส่เข้าไปในนั้นด้วยนะครับเพราะเมื่อวานอุ้ยตะกแตนกระโดดตำ <laughs> ชนตาผมนะเมื่อวานในEP ที่2นะครับทีนี้ก็ เดี๋ยวเราจะไปรอน้องพีชที่แปลงทางโน้นเลยเพื่อนๆโน้นนะเดี๋ยวตามผมมา โน่นนะครับน้องพีชก็ฉีดตรงโน้นนะครับเดี๋ยวผมไล่ไปดูนะน้องพีชเขาก็ <coughs> ฉีดพ่นอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับ หลักๆก็คือน้องพีชอ่ะได้แอบเอาถั่วแระญี่ปุ่น <laughs> เพื่อนมาหยอดไว้ในแปลงผักสลัดของเราทั้งหมดเนี่ยนะก็คือ เมื่อวานเห็นว่าแมลงนะครับมาเริ่มกินละนี่เขาหยอดไปช่องระหว่างตรงนี้นะครับเวลาผักสลัดโตพอเอาผักสลัดออกปุ๊บถั่วแระญี่ปุ่นก็จะโชว์ขึ้นมานะครับก็คือเป็นการปลูกเชิงซ้อนนะก็คือเห็นมานั่งขุดๆอย่างนั้นน่ะเรามีความรู้สึกบางคนก็แซวว่าอุ้ยมันจะทันกินเหรอ คือ1แปลงก็คุ้มไงเพราะว่าเราจะปลูกสลับหมุนเวียนอย่างเงี้ยครับเชิงซ้อนเข้าไปอย่างเงี้ยนะก็คือสลัดเนี่ยอายุของเขาแค่45วันเนาะอันนี้ก็ปาเข้าไป30ละเดี๋ยวถั่วแระญี่ปุ่นก็จะโชว์ขึ้นมาอีกเราก็ใช้แปลงเดิมแล้วแปลงเราก็ค่อนข้างสะอาดเนาะเรารอบนี้เราทำสะอาดมาก <laughs> ทำสะอาดมากก็จะมีคนเข้ามาชมเยอะนะครับทั้ง คู่ค้าหรือว่าคนที่จะซื้อไปรับประทานอย่างเงี้ยเข้ามาถ่ายรูปด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยเขาก็จะได้โชค2ต่อเลยก็คือ1ได้ของดีๆทานนะครับแล้วก็ได้บรรยากาศที่ดีด้วยอย่างแปลงนี้สลัดเพื่อนๆเมื่อวาน EP 2นะ EP 2เพื่อนดูดิเขายังไม่โตขนาดนี้เลยเมื่อวานพอเราเอาน้ำหมักลดไปเมื่อวานน่ะพอมาดูวันนี้อุ้ยดูเพื่อนๆดูดิเนี่ย นี่นะขนาดรถเสร็จนะครับตอนบ่ายนะฝนกระหน่ำ <laughs> ฝนกระหน่ำเราก็เอาไม่เป็นไรเขาได้กินละไม่เป็นไรอีก 4-5 วันเดี๋ยวรถใหม่ก็ได้ก็เลยอย่างเงี้ยน้ำหมักนะที่รถเพราะฉะนั้นหลังจากฝนตกทุกครั้งนะเพื่อนๆนะน้องพีทเขาก็เลยจะต้องอย่างเงี้ยเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมน้องพีทก็จะฉีดให้เห็นอย่างเงี้ยนะครับก็คือบางครั้งในน้ำฝนนะเพื่อนเชื้อโรคเยอะนะครับเชื้อไวรัสต่างๆเข้ามา แล้วก็หลังจากที่ฝนตกทุกครั้งนะครับ ก็จะมีแมลงมาวางไข่นะฮะ แล้วก็อย่างเมื่อวานตั๊กแตนกระโดดตำปลา <laughs> ทีนี้เราสังเกตได้ยังไงนะครับ ก็คือว่าถ้าทุกครั้งมีอากาศเปลี่ยนนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ย แมลงต่างๆ ก็เขาชอบมาวางไข่อ่ะเพื่อนถ้าสมมติว่าในฉีดเข้าไปใน เราก็จะทำการฉีดอย่างเงี้ย เพราะอะไรหนึ่งฆ่าเชื้อโรคนะครับ ฆ่าเชื้อโรคก็คือตัวสูตรปรามโรคตัวนั้นน่ะ ฆ่าเชื้อโรคได้ดีมากนะครับ แล้วก็สูตรปรามโรคตัวนั้นที่มีส่วนผสมของเหล้านะเพื่อนนะ ถ้าสมมติว่ามีแมลงมาวางไข่ สูตรนั้นน่ะเขาจะทำให้ไข่ของแมลงฝ่อจะไม่กลายเป็นหนอน วันนี้น้องพีทบอกว่ามีหนอนกินหลายต้น น้องพีทแบบเอ้ยเห็นแล้วแบบเศร้าอ่ะ <laughs> หลายต้นนะน้องพีทเดินดูอยู่นะ แล้วก็สูตรปรามโรคนั้นก็ช่วยในเรื่องของพวกจิ้งหรีด แล้วก็ตั๊กแตนต่างๆ หรือว่าแมลงที่เขาตายยากอย่างเงี้ยเขาก็พอโดนในตัวนั้นเขาก็คือพูดง่ายๆว่าก็จะป่วยไปนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆนะ เทคนิคอีกอย่างก็คือว่าหลังจากฝนตกเนี่ยเพื่อนๆจะต้องแบบ <coughs> ฉีดนะครับ ฉีดก็คือช่วยเขาหน่อยเนาะเพื่อนๆก็ฉีดปุ๋ยทางใบเขานั่นแหละฮอร์โมนด้วยนะครับ แล้วก็ตัวไล่แมลงฆ่าเชื้อโรคเพื่อนๆมีตัวไหนก็ ใช้ตัวนั้นนะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามีแบบของเรา
สวยไหมนี่
ทำแบบของ <laughs> น้องพีทบอกว่าโชว์สวยไหม อันนี้เป็น Red Rabbit ใช่ไหม
เรดบิทครับ
พีท นี่เพื่อนๆเขาสวยมากเลย เพียงแค่วันเดียวนะเพื่อนนะเพื่อนๆทำอย่างเงี้ยผมว่าโตนี่ขนาดฝนแบบว่าไม่ปราณีเราเลยนะ เราก็ท้าทายเหมือนกัน <laughs> รอบนี้เราท้าทายฝนมาก นี่เป็น Red Rabbit เพื่อนๆนี่ฝนตกเราก็ฉีดเขาหน่อยเนาะเพื่อนๆช่วยเขาหน่อยอุ้ยเพื่อนๆมาดูตรงนี้น่าจะเป็น Green Tango โอ้ดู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 นี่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  เนี่ยเพื่อนๆดูดิ นี่นะครับแหมรอบนี้ไม่ผิดหวังอ่ะเพื่อนๆแบบ ท่านไหนที่รออ่ะลูกค้าท่านไหนที่รออ่ะถ้าเห็นคลิปนี้แล้วอ่ะสบายใจเถอะท่านได้ทานทุกท่านนะครับ แล้วก็ถึงจะมี ลูกค้าหลายๆเจ้าเข้ามาติดต่อนะ ช่วงเนี้ยเราก็พยายามคือพูดง่ายๆว่าปีนี้ต้องเพิ่มกำลังการผลิตแล้ว แล้วก็ ช่วงนี้กลางฤดูฝนเนาะ อีกไม่กี่วันก็จะเป็นเดือนกันยาแล้วนะครับ ก็เห็นบอกว่ากันยานี่หนักมากฝนไม่หวั่น <laughs> ไม่หวั่นเพราะว่า มันเจ็บจนไม่รู้จะเจ็บยังไงแล้วก่อนหน้านี้อันนี้เราแบบ เรามีความรู้สึกว่าเราหลีกเลี่ยงนะครับฤดูฝนน่ะ บางท่านก็หลีกเลี่ยงโดยการที่ไม่ปลูกเลยไม่ทำอะไรเลยผมว่าผิด ก็เราก็รู้แหละว่าเราเอาชนะธรรมชาติยาก แต่เราก็ไม่อยากเอาชนะเขาแต่ เรามีความรู้สึกว่า เราเรียนรู้แล้วก็อยู่กับเขาแล้วก็ปรับตัวนะครับ ปรับตัวให้เข้ากับเขาได้นะครับ เกษตรกรที่ดีนะครับ ต้องเรียนรู้ปรับตัวกับธรรมชาตินะครับ เราก็ อยู่กับเขาให้ได้นะครับ ในฤดูกาลอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฤดู ร้อนหรือว่าฤดูหนาว ฤดูหนาวเนี่ยทำง่ายสุดแล้ว พูดถึงนะพีท
ใช่ครับ
ฤดูหนาวนี่ใครก็ทำได้ พูดถึงนะ ฤดูร้อนก็
นี่นี่นี่เห็นไหมแมงมาซ่อนอยู่ผล
โอเค ยากนะ อ๋อ มีแมงซ่อนอยู่แบบไหน
นี่นี่ออกมาเต็มเลยนี่โดนที่ว่า
ตัวอะไรพีท
ตัวแมลงสาบตัวเล็กๆแล้วก็จิ้งหรีดด้วยครับ
คล้ายๆแมลงสาบตัวเล็กๆจิ้งหรีดด้วย แต่เขาก็ไม่กัดนะพีท
ไม่กัดครับ
เพราะว่า ที่จริงเขาก็คงแอบกัดแหละ <laughs> แต่ทีนี้มัน จะพูดยังไงดีเพื่อนๆผมจะบอกเพื่อนๆยังไงดีว่าถ้าเราดูแลแบบอินทรีย์เนี่ย มันจะทำให้ผักแข็งสำหรับแมลง ผมแอบได้ยินแมลงก็คุยกัน <laughs> เอาดีนะ พูดแบบการ์ตูนเลย ก็คือถ้าเราดูแลแบบอินทรีย์เนี่ย ต้นผักของเราจะแข็งแรง พอแข็งแรงปุ๊บไม่ว่าจะเป็นยอดหรืออะไรอย่างเงี้ย คือพูดง่ายๆมันจะแข็งนะครับ พอมันแข็งปั๊บเนี่ย แมลงต่างๆ เวลาจะมากินยอดผักเราอย่างเงี้ย ก็คุยกันนะว่าโอ้ย ไอ้ผักเจ้านั้นน่ะ ยอดแข็งไม่อ่อนนุ่มเลย อะไรเงี้ย ไปเจ้าที่เขาใส่ยูเรียแล้วแตกยอดอ่อนใหม่ๆใส่ยูเรียหมายถึงว่าไนโตรเจนนะครับ ผักก็จะแตกยอดอ่อนขึ้นมาใหม่ๆอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็ ไปกินแบบนั้นดีกว่าอย่างเงี้ย <laughs> แมลงเขาก็พากันชุมนุมแล้วก็พากันไปกินอย่างนั้น ทีนี้เกษตรกรบางท่านก็เห็นว่าแมลงมารบกวนเยอะก็จะใช้ยาฆ่าแมลงใช่ไหมเพื่อนๆทีนี้เขาไม่โง่นะแมลงอ่ะ ถ้าโดนจังๆเขาก็ตาย พูดถึงอ่ะเขาโดนยาฆ่าแมลงจังๆเขาก็ตาย แต่ทีเนี้ยเขาก็หลบสิครับ หลบไปอยู่ใต้ดินนะ หลบไปอยู่ใต้ฟางอย่างเงี้ย ก็คือหมดฤทธิ์ยาฉีดฆ่าแมลงเมื่อไหร่ปุ๊บ อ้าวขึ้นมากินใหม่ อุ้ยยอดอ่อนจังเลยใส่ยูเรียให้เราด้วยอย่างเงี้ย <laughs> อะไรก็ คุยกันอย่างเงี้ยนะ แต่ทีเนี้ยพอเป็นของเราหุยผักบ้านนอกไม่ชอบเลย เอะอะก็ไม่ใช้สารเคมี เอะอะก็ไม่ใส่ยูเรีย ยอดผักเกิดขึ้นมานะ แข็งไปหมดนะ แต่ถ้าเรานะ เฮ้ยมันยอดแข็งแข็งแต่ถ้ามนุษย์กัดกินนะ มนุษย์จะพูดว่าหุยทำไมผักของแค่น้อยฟาร์มนะ อร่อยมากเลย หวานมากเลย กรอบมากเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย จะไม่หวานไม่กรอบได้ไง มีทั้งนมมีทั้งไข่ฉีดลงไป เอ้า คิดดู ทีนี้แมลงเขาก็ประท้วงเนาะเขาก็เลยไม่ค่อยมาอยู่สวนเราแค่นั้น <laughs> พูดมาทั้งหมดทั้งมวลอะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้อาจจะดูบ้าๆ <laughs> Ep.3 ยังไงผมไม่อยากให้เครียดอะคือยังไงอะฝนตกประมาณนี้ก็เครียดพอแรงแล้ว นี่ที่เห็นเป็นน้ำอย่างเงี้ย ก็คือน้องพีทใส่เมื่อเช้าวันนี้ฝนไม่ตกไง ก็ในช่วงกลางวันก็เลยโปรยน้ำไปหนึ่งรอบ น้ำก็จะขังหน่อยนะครับ ก็จะไม่แห้งไม่ดูไม่สะอาดนี่ครับ นี่น้องพีทก็ฉีดอย่างนี้นะครับ อ่ะ EP นี้นะเพื่อนๆนะ Ep.3 พีทไม่รู้ว่าได้สาระหรือเปล่า <laughs> หล่นน้องพีทอันนี้เป็นข้าวโพดอัญชันน้องพีทเนาะ มีแอบกระหล่ำปีด้วยเพื่อนไปดู <laughs> กระหล่ำปี โอ้โหอันนี้นะพ่อพันปีหลวง <laughs> อันเนี้ยออกแนวแบบผู้หลุดรอดอะน้ำท่วมหมดเลยแถบเนี้ยครับที่จริงอะพื้นที่ของเราสูงนะ slope นะแต่ด้วยมันตกเยอะๆอะมันก็เหลืออยู่แค่นี้ครับแต่ที่จริงเราปลูกเยอะนะไอ้อะไรนะไอ้ ข้าวโพดอัญชันเนี่ยเราก็ปลูกเยอะนะพีท แต่สุดท้ายก็คือผู้หลุดรอดนะพูดอย่างกับแฮร์รี่พอตเตอร์นะ <laughs> หลุดรอดเพราะฉะนั้นน่ะคิดดูนะอะไรที่หลุดรอดในช่วงฤดูฝนนะลูกค้าหรือว่าคนไหนที่เห็นคลิปนี้นะต้องแย่งกันเลยนะ เพราะเขาจะโดดเด่นเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลย <laughs> พอละผมว่าคลิปนี้สาระไม่มียังไงเดี๋ยวเราจะตามดูสลัดนะครับน้องๆสลัดแปลงนี้จนกว่าจะได้ขายนะครับเราจะทำเป็น EP ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ EP 3สาระสำคัญอาจจะน้อยนิดต้องขออภัยเพื่อนนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยดูเพื่อเป็นสาระแล้วก็บันเทิงบ้างเนาะเราไม่อยากจะเครียดทีนี้ ยังไงผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับวันนี้ในตุ้งหนุ่มพีทเนาะสองหนุ่มอินซีนะครับก็ <coughs> เสนอในแง่มุมนี้บ้างรอบหน้าก็ EP 4 ผมว่าผักน่าจะโตขึ้น แล้วก็สวนก็อาจจะสวยขึ้นแหละ <laughs> ตอนแรกเราว่าจะเปิดสวนในเดือนพฤศจิกาโอ้โหช่วงนี้นะร้านกาแฟในตำบลบ้านผมนะเปิดแบบเป็นจุดแลนด์มาร์คสวยมากไม่ว่าจะเป็นลาบองโมโนคอตต้าแบบอุ้ยใครๆก็เปิดกันเราก็เอ้าเขาเปิดกันเราก็อาศัยขายผักกับเขา <laughs> เราก็อยากเปิดกับเขามั่ง <laughs> ช่วงหน้าฝนปิดสวนกะว่าจะเปิดพฤศจิกาแต่ทีนี้เปลี่ยนใจละตุลาคมผมว่าจะเปิดสวนแล้วล่ะเพื่อนๆวันนี้นะครับในตุ้งกับหนุ่มพีทนะนู่นน้องพีทอยู่ไกลๆนะน้องพีทนะยังไงสวัสดีครับ